คุณอภิสิทธิ์พูดถึงนายกก็มีคำปราศัยนายกมาเล่าให้ฟังนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปราศัยผ่านช่องทางของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยพูดถึงความสำคัญของประเพณีสงกรานต์นายกอยากให้เล่นน้ำแบบสร้างสรรค์ใช้น้ำประหยัดเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเจอกับปัญหาภัยแล้งอวยพรด้วยครับให้เริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยความสุขด้วยความปรองดองกับพี่น้องชาวไทยทุกคนนอกจากนี้นะครับประเด็นผู้สูงอายุที่คุณทักษิณพูด จุดสำคัญก็มีเพิ่มเติมวันนี้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันผู้เกี่ยวกับวันผู้สูงอายุแห่งชาติ สิบสาม เมษายนซึ่งที่ผ่านมานายกก็กำชับเรื่องของเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุด้วยนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนายกบอกเลยนะครับว่าขอให้ลูกหลานไปดูนะครับว่าปู่ย่าตายายในบ้านนั้นได้รับสิทธิสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากรัฐบาลแล้วหรือยังนะครับ
ครับ
คือถ้ายังไม่ได้นี่ให้รีบติดต่อเจ้าหน้าที่เข้ามาเลยแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังเร่งโอนเบี้ยยังชีพผ่านธนาคารเพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุก็คือไม่ต้องมาลำบากนะครับไปเดินทางรับด้วยตนเองโดยเบี้ยดังกล่าวคุณผู้ชมครับก็จะเริ่มนะครับตั้งแต่หกร้อยบาทไปจนถึง
ครับ
หนึ่งพัน บาทอย่างปีนี้เองนะครับมีผู้สูงอายุลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้ว เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสอง คนนะครับโดยงบประมาณที่รัฐเองก็จัดสรรไว้ในส่วนนี้
ครับ
หกหมื่นสามพันเก้าสิบแปด ล้านบาทด้วยกันนะครับแต่ก็ยังมีผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับก็คือยังไม่มีการลงทะเบียนอีกจำนวนประมาณสักสองล้านคน
ครับ
พลตรีสรรเสริญบอกด้วยนะครับว่าทางท่านนายกเองนะครับก็ขอขอบคุณประชาชนนะครับที่ปฏิบัติตามแนวทางวันนี้นะครับวันสงกรานต์ไม่โป๊ไม่แป้งไม่เปลืองไม่เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวแม้ว่าจะเป็นสงกรานต์ที่ร้อนกายแต่นายกบอกนะครับว่าเป็นสงกรานต์ที่ชุ่มฉ่ำหัวใจครับ
ครับ ฮะ ครับก็ทำให้ครบทุกปอนะครับนี่ก็เป็นวันผู้สูงอายุแหมจากคำที่คุณทักษิณโพสต์น่าคิดเหมือนกันนะครับที่บอกว่าสังคมผู้สูงอายุอยากจะให้อยู่กันได้อย่างราบรื่นระหว่างคนสองวัยไม่แน่ใจว่าคุณทักษิณระบุไปถึงผู้สูงอายุกลุ่มไหนอย่างไรนะครับ